สวัสดีครับ มาครับ พบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมเนาะพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มบุรีรัมย์ได้เมนูหยังครับ เมนูหยัง ได้หม่องช่วงเพิ่นแล่ออกมาให้ หนุ่มบุรีรัมย์เคยแกงใส่หน่อไม้ส้มมันแซ่บพี่น้อง เพิ่นแล่หม่องช่วงปีกช่วงหยังแล้วก็ติดเนื้อติดหยังหมู่นี้ครับ นี่ครับ เป็นหนังมันครับ แซ่บ มันกึดๆ มันบ่มันเลยพี่น้อง ตัวนี้ มื้อนี้หนุ่มบุรีรัมย์สิมาคั่ว เฮ็ดแบบอีสานบ้านเฮาเลยครับ แกงเผ็ดล่ะครับพี่น้อง นี่ครับ มีตะไคร้ กระชาย พริกแห้ง กระเทียม ข่า หัวหอม กระเทียมครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวใส่เลยพริกหลายๆ ครับนี่ แกงให้เผ็ด ตำเสร็จพริกแกงเฮาก็จะใส่กะปิพี่น้อง ใส่ไป ใส่ไปครับนี่ ใส่พริกไปเลยพี่น้อง มา การตำพริกแกง นี่ครับ เมนู นี่ครับ กระชาย กระชายเฮาก็สิเป็นทำการหั่นจั่งซี้จักหน่อย ให้มันตำง่ายๆ ครับพี่น้อง นี่ พี่น้องใส่กระชายมันสิได้หอมเนาะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ทอดไข่ครับ ส่ำนี้ก็จบแล้วพี่น้อง มา นี่ เมนู นี่ครับ ใบมะกรูด อันนี้จะเป็นหม่องปีก หม่องช่วงปีกมันพี่น้อง เพิ่นแล่ออก เพิ่นเอามาขายให้กิโลละ 100 นี่เพิ่นขายให้ แซ่บ มันกึดๆ หนุ่มบุรีรัมย์แกงใส่หน่อไม้ส้มอยู่ครับ
ก็มีเนื้อมันติดมาตั้ง
แม่น มีเนื้อมีหยังครับ
มันรับไม่ได้เลย ค่อยโทรมาแล้ว
นี่ นี่พี่น้อง ใส่ใบมะกรูดไป พี่น้อง นี่ นี่ครับ หัวหอม ปาดหัวหอม เฮาสิตำ นี่ครับ พริกแกง เฮาบ่ต้องหวงเครื่องพี่น้อง มันสิได้แซ่บ นี่ครับ นี่ เฮาบ่ต้องหวงเครื่อง เฮามันสิได้แซ่บ ตะไคร้ นี่ครับ ซอยใส่เลย พี่น้อง
เอาทุกอย่างลงรวมกัน
แซ่บๆ พี่น้อง วิธีการเฮ็ด แล้วก็ตำให้มันแหลกๆ เนาะพี่น้อง เนี่ย ใส่ลงไป พี่น้อง ข่า ใส่ข่า อย่าใส่หลายพี่น้อง มันสิจืด นี่ ใส่พอสมควร เอาหัวอ่อนๆ มันใส่แหน่จักหน่อยครับ ใส่หลายมันจืดพี่น้อง
พี่น้องข้างห้องนี่มายืนเบิ่งสูตรเลยนี่ เบิ่งดู สนใจสูตรเนาะ เพิ่นสิมาคัดลอกสูตรเฮา
เสร็จแล้ว
ความอร่อยอย่าให้พูดถึง
เสร็จแล้วก็สิตำ
โขลกบัดนี้
โขลกให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้อง โขลกจังซี่ครับ เราไปชมตอนมันแหลกพี่น้อง ส่วนมันสิแหลกครับพี่น้อง สีสันคั่วแล้วครับ นี่ครับ เนี่ย มันจะเป็นหม่องปีกเพิ่นเลาะออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่แซ่บๆ เนี่ย คั่วแล้ว นี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง คั่วแบบบ้านๆ นี่เฮาก็สิล้างครกลงเนาะพี่น้อง ที่เฮาตำ นี่ ล้างครกลง ครับพี่น้อง เราไปชมตอนกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่สีสันเป็นจั่งใดครับ แซ่บๆ สวัสดีครับพี่น้อง มาฮอดตอนกินแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เสร็จแล้ว เพิ่นเลาะหม่องปีก ปีกออกเนาะพี่น้อง ที่เป็น มันก็มีเนื้อทุกอย่างเด้ แต่เพิ่นเอากระดูกหม่องปีกทิ้งครับ แล้วก็เป็นแบบ โอ้ แซ่บกึดๆ ดีแซ่บพี่น้อง ตัวนี้ อธิบายบ่ถูกว่ามันเป็นส่วนใดเนาะ แล้วก็มีส้มตำ
หนัง
แล้วก็มีส้มตำสาวนครพนมกับทอดไข่ ผักลวก ครับ มาพี่น้อง
อันนี้กับผัดหมี่ กินกับ โจ๊ะ ตำบักหุ่ง
โจ๊ะนำกัน
ค่ะ จั๊วะจั๊วะ
เอา ข้าวสาวนครพนม
นี่
เอาน้ำให้หน่อยเฮ้ย ข้างนอก ตักข้าวก่อน เมียบ่ตักให้พี่น้องเอ้ย ตักเอาแต่เจ้าของ มา พอแล้ว เอาน้ำให้แหน่ข้างนอก
ทำให้ไข่
ไข่ฟิตเนสบ่ เอาข้าวไหม กินแล้วลูก พอแล้ว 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 ไม่เอา ไม่เอากระดาษทิชชู่มานั่น ทิชชู่ อย่าใส่กันแล้วกัน
ใส่เลย
<laughs> มาพี่น้อง มา โจ๊ะ กินนำกัน นี่ กินน้ำก่อน จะข้าว
อร่อยไหม
มาบัดนี้ โจแล้ว ชิมอันนี้ก่อน นี่กึดๆ พี่น้อง มาครับ แซ่บๆ สุดยอด น้องฟิตเนสก็ยังบ่ทันนอนอยู่พี่น้อง แซ่บ กินกับไข่ทอดน้องฟิตเนส เนี่ยมันนั่งฝั่ง ครับ ผักตำลึงลวกพี่น้อง ภาษาอีสานเขาเอิ้นผักหยังเฮ้ย
ผักตำลึง
ผักตำลึง
ผักเขาเอิ้นตำลึงเนาะ
เจอกับตำบักหุ่งสาวนครพนม บ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้อง ชมตอนกินเลย
อ่ะ นี่
ครับ
ส้มมา จวดมา
ถ้าถามเรื่องสมนำเขาก่อน เขาก็ว่าพอดีแล้ว
เออ อีแม่ก็ว่าส้ม แต่มื้อนี้ยังอยากตำส้มๆ จังหน่อย
กินกับผักลวกสุดยอด ลืม ถั่วยายตุ่มซื้อไว้พี่น้อง ลืมลวก มันกำลังเหี่ยว พอลวกกินกับตำบักหุ่งพอดีเลย บักถั่ว ลืมพี่น้อง ได้บักเขือเทศน้อยมาตำใส่มันก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
ฟีด ฟีด อย่าไปจับขากล้องพ่อลูก เนี่ย ของที่ให้เล่นไม่เล่นแล้วนะ เดี๋ยวโดนนะ เอ้า
ใส่มือ ครับ กึดๆ พี่น้อง เพิ่นเลาะออกจากปีก โอ้ ใส่เสื้อสีขาวอ่ะ กินน้ำก็บ่คือหมู่ กินขวดได้เลยพี่น้อง โอ้ย น้ำร้อนบ่กิน กินน้ำเย็น ไป ขึ้นบนที่นอนเลย แซ่บพี่น้อง ถ้าเปิดจักหน่อยบ่แม่น บ่เป็นหยัง ขึ้นจักหนึ่งจักสองก็ได้ยิน
เพิ่นก็จังเบิ่งคือกัน คันหนังเพิ่นบ่มา เพิ่นก็ปิดซิดมีดอยู่แบบนั้น
พี่น้อง
ย่างเนาะ มักย่างก็สิแซ่บเนาะ
แซ่บๆ พี่น้อง กึดๆ
หนังมัน
ย่างแซ่บทอด
บ่แม่นหนังนะ
ทอด ทอด
เพิ่นเลาะออกหมดเลยเด้ เพิ่นเอาแต่กระดูกถิ่มเลย
มันก็ทอดได้
แซ่บ นี่
ทอดนะว่าเขาว่าแซ่บ
ทอดออกมาคลุกรสดี
เอามามื้อหน้าทอด
นี่เหลืออยู่เลย
เอาไปเอ็ดมื้อบ่
โอ้ หลายปานนั้นเพิ่นเลยเฮ็ดหมดเนาะ
โลจักบาท
เพิ่นขายให้ 100 จี ก้อนนั่นน่ะ 100 ที่ถ่ายลงคลิป พี่น้อง ผักขา เนี่ย ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังเฮ้ย
ชะอม
บ่ฮู้เด้อ คืออันหลวงพ่อเนตรเด้ เพิ่นชื่ออีหยังก่อคนน่ะ
ไอ้หลวงพ่อเนตร
เออ ไอ้หลวงพ่อเนตร จักเพิ่นแสดงหรือบ่อีหยังดอก โอ้ย พี่น้องเบิ่งก็หัวเราะเนาะ
เขาสิแสดงอีหยังเล่นเอารางวัลเนาะ
แต่เพิ่นก็ไปยึดอยู่รายการนั้นได้เด้ซุมื้อ
จนแต่ชาติกินเขาก็กินหลายๆ เนาะ
แซ่บ
เนี่ยเพิ่นเลยกินแต่ปากเพิ่น
เห็นแต่ชาติจะกินข้าวพร้อมกัน
เออ พาลูกนอน
เพิ่นมายืนเบิ่งสูตรลุงอยู่
ต้มยำ หมดบ่หมดก็เอาถิ่ม รสชาติบ่ บุญคุณเขาเนาะพี่น้อง กินหมดบ่หมดเฮาก็อุ่นกินกับข้าว
เป็นไงในปาก
เยี่ยมเลยลูก พี่น้อง แซ่บๆ สูตรนี้เฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้นพี่น้อง
คือไก่แต่หนาว
กล้องวงจรมีอีกแล้ว เฮ็ดมีพระเอกอีกแล้ว ไปหานั่นอีกแล้ว มันได้แต่งงานอีกแล้ว
แล้วผมเรื่องหนังเฮ็ดคลิปอยู่เนาะ
ว่าเป็นเจอที่แม่จับแขนไว้ไปบ่ได้แอบเนาะ
ครับพี่น้อง กึดๆ ดีไหม
ทอดกันมันสิแซ่บกว่านี้
เขาเอิ้นว่าหยัง
จักบ่ฮู้คือกัน
เพิ่นเอิ้นเมนูหยังนะ
ไหน
อันนี้
นี่นะ
ผัดอึ่งไก่
อันนี้ก็คั่วแล้ว บ้านเขาเอิ้นคั่วเด้
ผัดเผ็ด
คั่วหนังไก่ จักสิเอาลาวก็บ่ลาว จักสิไทยก็บ่ไทย
ครับพี่น้อง
ก็เลยคิดชื่อบ่ออกว่าเมนูอีหยัง ลูกชิ้นปลาก็ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ ไอ้ตอนเที่ยงมาบ่ได้กิน ข้าวเหนียวบ่มี
ขากล้องพ่อ
มันเล่นขวดน้ำเลยเหรอ มันบ่ได้เล่นขากล้องเลยเหรอ เอายืนเนี่ย ยืน
แซ่บหลายพี่น้อง
ยืน
ไข่น้องฟิตเนส แกล้งเมียทำท่าเฮ็ดเป็นหน้าบูดพี่น้อง
เอามาหมดนั้นมันก็กินบ่หมดตัว จะเอาลงให้หยังจ้ะ
ครับ คลิปสนุกเฮฮาพี่น้อง กินข้าวคุยกันไปสนุกเฮฮา ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
หมอนปิดดังเล็กน้อยบ่รู้ว่าจังได๋
หมอนปิด
เออ โอ้ หลุดบ่ได้ งาแก่พี่น้อง หลุดบ่ได้
เอ็ดจังซี่หัวหลายจริงๆ นะ
นี่เด็ดหัว เออ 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 เออ
โอ้ แซ่บ ส้มตำก็แซ่บพี่น้อง
อ้ำ เขาไปในบ่อนมันบ่นอนนี่นะ แซ่บบ่ลูก
ดุดุแซ่บ
จริงจริง จริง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  แซ่บบ่
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
จริงจริง บ่คาคอคาหยังเลยบ่ลูก กลืนไปเป็นเส้นๆ นะ นี่แม่ถามแม่เอาไปไว้ใส
กลืนลึกเลย
นะลูก กลืนลงไปจังสั่นนั่นน่ะ ฮะ มันบ่คาคอหนูบ่ลูก นั่นแน่ๆๆ นี่ๆ เออ เคาะ เคาะกัน เนี่ย
ผักขาก็แซ่บพี่น้อง
มีการแอบส่องดูด้วยเหรอลูก
ผักขาแซ่บ 12 13 14 15 พี่น้อง เจอกันอยู่บุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดบุญนำกันครับ เอฟซีอยู่บ้านก็ได้ บ้านโพธิ์ไชย
จ้า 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 จ้า
บ่ทันหาซื้อของไว้อยู่พี่น้องเอ้ย บ่ทันมีเวลา ส่งแต่ของ เฮ็ดแต่งานอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็สิไปซื้อกล่องแพ็คข้าวเหนียว กล่องแพ็คขนมพี่น้อง สาวนครพนมเพิ่นก็สิมีน้ำของเพิ่น แก๊งเพิ่น
บอกแม่หลาไปละ ให้เขาเฮ็ดป้ายเตียงไว้ให้ บ่ล่ะคือปีกายนี่ บ่มีหม่องลงเลย ตัวสินั่นน่ะ
เพิ่นต้องเป็นคนโทรมาบอก
นั่นล่ะ เพิ่นโทรมาบอกเลย บ่ได้ไปเฮ็ดป้ายเฮ็ดหยังไว้คือเก่าตัว บ่เอาโต๊ะเอาหยังไป
บอกน้องพรแล้ว เฮากลับไปทันวันที่ 12 น่ะ เขาเฮ็ดวันที่ 12 น่ะ
ของแจกหลายปานนี้ โต๊ะแคบๆ ซะละมัน มันมีหม่องวาง ปีกายกับเพิ่นละโทรมาบอก อันเฮ็ดนมเส้นน่ะ ฮอดบ่มีหม่อง เกือบสิบ่มีฮอดหม่องวาง บ่ได้ไป ไปวางก่อน ไปวางก่อน
ของเขามันมีอยู่ เขาเฮ็ดสถานที่ไว้อยู่ แต่เขาไปวางก่อน ฝนมันตกนำปีกาย
ปีนี้ก็สิตก ไปเผาศพที่หยองยังตกจนมาท่วมเมรุ มื้ออื่นก็สิเผาศพยายผัวอีก เอามาหยังโทรศัพท์นี่ โทรเป็นจะหินนี่ติ
โอ้ แซ่บพี่น้อง ผักขาหมดเลย แอดแลด
แม่กินข้าวอยู่ เมมๆ อยู่ ก็เหมือนหนูเนี่ย
ตำอร่อยมาก คุณเมีย
เอานอน สม
เอากินไปนั่นล่ะ
สมน้ำหน้า สมกะลาหัวจอก สมน้ำหน้า ให้นอนไม่นอน
ตาแดงแล้ว
สมน้ำหน้า
น้องฟิตเนสง่วง
ให้นอนไม่นอน
พาไปนอน
เอาไปนอนแล้วออกมาคืน
พาไปนอนบ่นอนพี่น้อง
ไม่ต้องมาตีแม่เลยนะ เนี่ย ไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องเลยนะ
เอ้า
ไม่ต้องเลยนะ คนหล่อเนี่ยไม่ต้องเลยนะ
ทำนาเป็นไหม
โอ้ย เป็นอยู่ ดำนา
จริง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 
เป็นเลย
ครับพี่น้อง โอ้ หมดแล้ว อิ่มแล้ว ตำบักหุ่งก็หมด ผู้ใดมักคลิปหนุ่มบุรีรัมย์แกงเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แกงเผ็ดหนังไก่หม่องช่วงปีกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือตำบักหุ่งสาวนครพนม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ไว้เท่านี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ